สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำน้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ แล้วก็เอาไปผัดค่ะ แกะปลาดุกก่อนนะคะ เราก็แกะเอาก้างออกให้ดีนะคะ แล้วย่าพรก็เอาพริกตำก่อนนะคะ พริกหอมกระเทียมค่ะ พริกแดงจินดา พริกขี้หนูแห้ง แล้วก็หอมกระเทียมย่าพรก็ไปคั่วมา เอามาตำก่อนนะคะ ตำในครกค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ตำนะคะ แล้วก็ตักขึ้นค่ะ เอาน้ำมันใส่เตานะคะ น้ำมันใส่กระทะ แล้วเดี๋ยวเราจะผัดค่ะ เราก็เอาปลาดุกที่เราตำไว้เนี่ยนะคะ น้ำพริกที่เราตำไว้เนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ผัดค่ะ ผัดไม่ต้องไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไหม้ แล้วก็ใส่ ส้มมะขามไปค่ะ ไปช้อนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา เปิดเครื่องดูดอากาศนะคะ เราก็ผัด ให้น้ำพริกของเราสุกๆนะคะ สุกๆว่าไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้นั่นนะคะ หมายถึงว่าให้คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันให้ดี แล้วก็ผัด เพื่อที่จะได้เอาไว้กินหลายๆวันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ ว่ามันเผ็ดไหม ถ้าไม่เผ็ดเราอยากจะเติมพริกป่นก็ใส่ได้ค่ะ แต่ยายพรก็ใส่ พริกแดงจินดาไป10 เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูแห้งไป7 เม็ด ถ้าเกิดไม่เผ็ดก็เติมได้ค่ะ ก็คนก่อนค่ะ ผัด แล้วก็ชิมนะคะ ชิมน้ำพริกของเรา เผ็ดแล้วค่ะ ใส่เกลือไปน้อยๆค่ะ ใส่เกลือเพิ่มความเค็มหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำปลาเยอะๆเดี๋ยวมันจะแฉะค่ะ พริกอันนี้ต้องการแห้งๆนะคะ เราก็เลยใส่เกลือไปปรุง <coughs> เราก็ชิมอีกทีค่ะ เค็มแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมความเปรี้ยว ความหวานหน่อย ใส่เปรี้ยวอีกหน่อย ใส่เปรี้ยวช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปอีกหน่อย ปรุงให้รสจัดๆหน่อยค่ะ เวลาเราไปกินกับผักจะได้อร่อย <coughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว นี่ค่ะ น้ำพริกปลาดุกย่าง ผัดของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ